กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะต่อจากคลิปที่เราทำ base ริซอตโต้นะครับ โดยการนำเอา base ริซอตโต้ที่เราทำเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับ แบบเนี้ย เนาะเดี๋ยวเพื่อนๆดูเนาะ อย่างเงี้ยเราจะเอามาทำริซอตโต้กันนะครับจะสังเกตว่าลองดูดีๆนะครับ ลองดูดีๆว่าเม็ดข้าวนะครับ ยังมีส่วนสีขาวอยู่ นั่นหมายความว่าข้าวยังไม่สุก นะครับ ข้าวเนี่ยยังไม่สุกดีนะครับเนาะอย่างที่ผมอธิบายไปตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับ ว่าเราควรหุงข้าวให้มันสุกประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูในคลิปที่เป็น ริซอตโต้ base ดูนะครับ มันจะมีริซอตโต้ base และกับ basic ริซอตโต้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องลองดูนะครับ มันคนละแบบกันนะครับเนาะ ทีนี้เราจะเอาริซอตโต้ base ที่เราทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอามาใส่วัตถุดิบอย่างอื่นลงไปนะครับ โดยการที่วันนี้เราจะทำเป็น Seafood Risotto นั่นเองนะครับ เรามาดูส่วนผสมตรงนี้นิดนึงนะครับ มันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับเนาะซีฟู้ดก็ต้องมีกุ้ง มีปลาหมึกนะครับ มีหอยนะครับ เราก็สามารถเลือกหอยเป็นนิวซีแลนด์แบบนี้เป็น green shell ก็ได้ เป็น black shell ก็ได้นะครับ เป็น half ก็ได้ เป็น full ก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วผมก็จะเพิ่มถั่วลันเตาเข้าไปด้วยแบบนี้ นะครับ แล้วก็ยังมี white wine นะครับ เมื่อมีซีฟู้ดก็แน่นอนต้องมี white wine นะครับ แล้วก็ส่วนที่จะทำให้ข้าวริซอตโต้ของเราเป็นสีเหลืองสวยงามก็คือตัว saffron นั่นเองนะครับ saffron นะครับ saffron เนี่ยผมก็จะเอาแช่ไว้ใน white wine นะครับ เพื่อให้สีเขาออกมาเหลืองๆแบบนี้ นะครับเนาะแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมี ชีสนะครับ มีเนยนะครับ แล้วก็มีพาร์เมซานที่เป็น ตัว decorate นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับนะเริ่มลงมือทำกันเลย เปิดไฟนะครับ อย่าให้แรงมาก นะครับ เราจะต้องผัดซีฟู้ดให้สุกก่อนนะครับ สุกก่อน ทีนี้ผมจะใช้เนยละนะครับ ก่อนหน้านี้เราหุง base เราจะใช้ตัว olive oil ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ผมจะใช้เนยแทน นะครับ ใส่เนยลงไประวังอย่าให้ไฟแรงมากนะครับ แล้วก็ใส่ หอม นะครับ ใส่กระเทียมเพิ่มลงไปนะครับ ถึงแม้ว่าในตัวเบสของเราจะมีอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถใส่เพิ่มได้ นะครับ ผัดให้หอมกับกระเทียมมันสุกนะครับอย่าให้มันเปลี่ยนสี นะครับให้มันเปลี่ยนสี นะครับพอมันใกล้สุกนะครับหอมกระเทียมใกล้สุกผมก็จะเอา ซีฟู้ดนะครับใส่ลงไปเริ่มที่กุ้ง นะครับ ปลาหมึกนะครับใส่ลงไป อันนี้เราก็ใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวหอย ใส่สัก3ตัว นะครับใส่ลงไป ซีฟู้ดเราสุกง่ายนะครับเพราะฉะนั้น ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ อย่าให้เขาสุกจนเกินไปเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะแข็งนะครับ เนาะส่วนตัว mussel เนี่ยเขาสุกอยู่แล้ว นะครับเราแค่เหมือนกับเราอุ่นเขาอีกหนึ่งรอบแค่นี้ นะ อ่ะ นะครับ พอเราใส่ซีฟู้ดลงไปนะครับ เนาะเปิดไฟแรงนิดนึงนะครับแล้วเราจะ flame เขาด้วยไวน์ขาวนะครับ นะแบบนี้ใส่ลงไป แล้วก็มี saffron ลงไปด้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ริซอตโต้ base นะครับ ที่เรา หุงไว้เนี่ยใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปพร้อมกับ นะครับ พร้อมกับเติมน้ำสต๊อกเพิ่มเข้าไปนะครับเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเพราะข้าวเรายังไม่สุกดีนะครับเติมน้ำสต๊อกเข้าไปแบบนี้ เราก็จะรอให้เขางวดนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับข้าวเราก็จะเป็นออกสีเหลืองๆนะครับแบบนี้ ชิมนิดหนึ่ง เมื่อเราใช้ริซอตโต้ base นะครับระยะเวลาในการที่เรา cooking ริซอตโต้นะครับมันก็จะสั้นลง ครับมันก็จะสั้นลงนะครับเนาะ ระหว่างนี้นะครับข้าวมันใกล้สุกแล้วนะครับน้ำมันก็เริ่มจะงวดแล้วนะครับ เนาะแบบนี้ เราก็จะใส่ วัตถุดิบที่เหลือ นะครับอย่างเช่นเรามีถั่วเพื่อเพิ่มสีสันนะครับเราก็ใส่ถั่วลงไป นะครับ มีพาร์เมซานชีสนะครับใส่พาร์เมซานชีสลงไปนะครับ แล้วเราก็ชิมนะครับชิมรสชาติ ครับ ว่ารสชาติเป็นที่ต้องการหรือยัง เค็มพอไหมนะครับ แบบนี้ นะครับอาจจะใส่เกลือเพิ่มนิดนึงอย่าลืมนะครับว่าซีฟู้ดมันก็มีรสเค็มด้วยเหมือนกันนะครับเพราะนั้นต้องระวังนะครับ ในการปรุง เห็นไหมครับแบบนี้ แค่นี้เราก็จะได้ริซอตโต้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะปิดไฟนะครับเอาเนย ใส่ลงไป นะครับ เนยเย็นเนี่ยใส่ลงไปนะครับแล้วก็คน แบบนี้ แค่นี้ริซอตโต้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว นะครับพร้อมเสิร์ฟแล้ว บางคนก็อาจจะสามารถใส่ครีมเพิ่มลงไปก็ได้ นะครับเดี๋ยวผมเตรียมจาน อย่าลืมว่าจานที่เราต้องใส่ริซอตโต้ก็จะต้องเป็นจานอุ่น นะครับจานอุ่น บางคนมีครีมนะครับอาจจะเพิ่มครีมลงไปนะครับเพื่อให้รสชาติดีขึ้นนะครับเห็นไหมครับแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะเสิร์ฟผมก็จะ โรยพาสลีย์ลงไปอีกนิดนึงนะครับ เราโรยพาสลีย์แล้วเราก็ไม่ต้องเอาไปตั้งไฟแล้วนะครับเนาะ สีของพาสลีย์เราจะได้เขียวสวยงามนะครับ บางคนอาจจะเติมมะเขือเทศลงไปนะครับอันนี้แล้วแต่ได้เลย นะครับเอาข้าวใส่ลงไปก่อน นะครับ ใส่ข้าวลงไป นี่นะครับเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะเอาซีฟู้ดนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้ นะครับเห็นไหม แค่นี้เราก็จะได้ Seafood Risotto นะครับที่หอมกลิ่นของซัฟฟอนด้วยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว ใส่พาสลีย์นิดนึง แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับใช้เวลาไม่นานนะครับในการทำริซอตโต้นะครับเพราะว่าเราทำ base เอาไว้แล้วยังไงก็เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับอันนี้ง่ายๆนะครับเห็นไหม สวยงามแล้วก็น่ารับประทานด้วยนะครับเนาะถ้าใครมีคำถาม นะครับถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจขั้นตอนไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับอยากให้ผมทำอะไรในคลิปต่อไปก็ลองแนะนำมาได้นะครับยินดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปหน้านะครับว่าผมจะกลับมาสอนทำอะไรนะครับเดี๋ยวขอไปชิมริซอตโต้ก่อนเพราะตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะครับเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ